สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะครับกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับวันนี้มาทักทายทุกคนในค่ำคืนของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับการทดสอบการ test รถในช่วงบ่ายที่คาตาลุญญานะครับในสเปนยังคงดำเนินไปผมก็ยังไม่ได้มาสรุปอะไรชัดเจนนะครับขอติดหนี้เพื่อนๆไว้ในพรุ่งนี้กันแล้วฮะแต่เราจะมาหลีกทางให้กับประเด็นร้อนที่มันเกิดขึ้นผมก็จะว่าเพื่อนๆน่าจะพอทราบกันดีใช่ไหมครับว่าตอนนี้มันมีวิกฤตที่รัสเซียนะครับรัสเซียก็ ทำสงครามกับยูเครนผมจะไม่ขอกล่าวถึงนะครับว่าเขามีปัญหาภายในหรือทำเพราะอะไรยังไงใครถูกใครผิดเราจะไม่พูดถึงในจุดนั้นนะฮะแล้วแต่ดุลยพินิจของเพื่อนๆที่จะมองเข้าไป แต่สิ่งที่ผมจะสื่อสารในคลิปรายการวันนี้ก็คือจะพูดถึงเรื่องของผลกระทบซึ่งมันมีแน่นอนฮะ <coughs> จริงอยู่นะครับว่า F1 จะเกิดขึ้นที่รัสเซียนู่นนะครับช่วงเดือนปลายเดือนกันยายนจากวันนี้ถึงวันนั้นก็ยังคงเหลือระยะเวลาอีกยาวนานอยู่พอสมควร แต่มันก็เป็นสิ่งจำเป็นเป็นสิ่งที่เรียกว่าทางผู้จัดผู้เกี่ยวข้องโดยตรงทุกภาคส่วนทุกฝ่ายเนี่ย จะต้องหารือร่วมกันจะต้องมีจุดยืนจะต้องแบบว่าเตรียมแผนเอาไว้นะครับว่ามันจะต้องแบบว่ามีการจัดการอย่างไรกันจะจัดหรือไม่จัดอย่างไรนะครับแต่ เบื้องต้นนะครับมีการประชุมกันนะฮะก็นำทีมโดย CEO ของทาง F1 นะครับ ก็คือสเตฟานโน โดมินิคารีนะครับแกก็นั่งหัวโต๊ะแล้วก็เชิญหัวหน้าทีมนะครับทุกทีมนั่นแหละแทบจะทุกทีมนะฮะเข้า ร่วมนะครับแล้วก็มีทัศนะออกมานะครับซึ่งในตอนนี้ทาง F1 เองก็ยังคงไม่ได้มีแถลงการใดๆนะครับย้ำนะครับณตอนนี้ยังไม่ได้มีแถลงการเกี่ยวกับเหตุการณ์ตรงนี้เพียงแต่บอกว่า จะเฝ้าดูเหตุการณ์อย่างต่อเนื่องอย่างใกล้ชิดทุกช่องทาง นะครับแล้วก็มุ่งหวังนะครับภาวนาว่าขอให้มันจบลง เร็วๆนะครับจบลงด้วยดีแบบเร็วๆอย่ามีอะไรที่มันรุนแรงหรือว่ายืดเยื้อมากไปกว่านี้ใช่ไหม แต่ตั้งแต่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับตั้งแต่รัสเซียเขาประกาศออกมาอย่างชัดเจนว่าเขาจะบุกยูเครนเนี่ย รู้สึกว่าจะมีนักแข่ง คนหนึ่งนะครับที่อาจจะมีจุดยืนที่ชัดเจนแน่นอนนะครับลูกพี่เซฟของเรานะครับเซบาสเตียนเวทเทลก็ออกมาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าไปแข่งที่รัสเซียเขาไม่ไปนะ เขาแสดงเจตจำนงแบบชัดเจนเลยนะครับว่าไม่ไป แน่นอนนะครับใครที่เป็น FC ของ อดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่คนนี้เนี่ยก็จะทราบดีใช่ไหมครับว่าเขาก็เป็นตัวตั้งตัวตีในการ เรียกว่ามีเหตุการณ์อะไรที่มันไม่ยุติธรรมบ้างหรือว่าความรุนแรงความไม่เสมอภาคอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย เวทเทลก็มักจะแบบว่าแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนนะโดยไม่ต้อง มาอะไรมากมายชัดเจนนะครับนี่ก็คือเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์เป็นหนึ่งในสิ่งที่เขาสื่อสารออกมาในตลอดระยะเวลาหลายปีนะครับแล้วก็คราวนี้ก็เช่นกัน รวมทั้งแม็กซ์เวอร์สตัปเปนเองนะครับก็พูดถึงประเด็นนี้อาจจะไม่ได้พูดตรงๆเหมือนเวทเทลนะฮะแต่บอกว่า จริงๆแล้วถ้ามันเกิดขึ้นในแบบนี้เนี่ยแชมป์โลกของเราก็บอกว่าไม่ควรที่จะไปจัดที่นั่น นะครับนี่ก็เจ้าตัวก็สื่อสารมาในช่องทางโซเชียลออนไลน์ของตัวเองนะครับรวมทั้งนักแข่งหลายๆคนก็จะมีท่าทีประมาณนี้นะประมาณว่า ก็ขอให้มัน สงบนะครับขอให้จะมีเหตุการณ์อะไรที่มันร้ายแรงที่มันยืดเยื้อออกไปกว่านี้เลยนะครับขอให้ทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นปลอดภัย ประมาณนั้นนะครับที่เราได้เห็นใน Instagram ของทางนักแข่งหลายๆคนกันนะครับทีนี้นอกจาก ทาง F1 นะครับที่เขาบอกว่าเขายังคงรอเฝ้ารอดูเหตุการณ์กันอยู่เรื่อยๆอย่างใกล้ชิดเนี่ยแล้วก็ประเมินไปซะก่อนเนี่ยยังไม่มี เขาเรียกว่ายังไม่มีการตัดสินใจอะไรทั้งนั้นออกมาเนี่ยแต่ทั้งหัวหน้าทีมว่ายังไงนะครับนำทีมโดยโดมิตาของเรานะครับ พี่แว่นของเรานะครับ มาเตบินอโต้ก็บอกว่าจริงๆแล้ว <coughs> เขาก็ ปรารถนาที่จะให้มันจบลงเร็วๆนะครับแล้วก็เฝ้าดูเหตุการณ์อย่างใกล้ชิดนะฮะเรารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่น่าเศร้าเป็นสิ่งที่เลวร้ายมากแล้วก็รู้ว่าจริงๆแล้วมันยังคงเหลือระยะเวลานะครับที่จะไปจัดเนี่ยวันที่ประมาณที่25ถ้าผมจำไม่ผิด25 กันยายนเนี่ย ยังคงเหลือระยะเวลาอยู่ดังนั้นก็คงจะต้องเฝ้ารอดูกันไปก่อน ฟังดูก็เหมือนประมาณว่าเขาก็พูดเหมือนแบ่งรับแบ่งสู้นะครับในส่วนของ บินอตโต้เนี่ยว่าโอเคละก็คงยังพูดอะไรมากไม่ได้ขอรอไปก่อน มันก็เพิ่งเริ่มต้นขึ้นมันจะจบ ลงเมื่อไหร่ยังไม่มีใครทราบจะจบลงในรูปแบบไหนก็ยังไม่มีใครรู้เช่นกันนะครับ แต่ในส่วนของยอชคาบิโต้นะครับบอสของทางวิลเลียมเนี่ยก็พูดไว้น่าสนใจนะครับว่า มันก็เป็นอะไรที่น่าเศร้ามากครับกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้ว F1 เนี่ยไม่ใช่ทุกสิ่ง ทุกอย่างในโลกใบนี้นะครับคาบิโต้ก็บอกมาประมาณนั้นคือถ้าเป็นในส่วนของการแข่งขัน F1 เนี่ยพวกเราก็ โฟกัสไปที่เรื่องของปัญหาเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของพัฒนาตัวรถแต่ในสถานการณ์เช่นนั้นก็คือเราควรจะตระหนักนะครับไปถึงชีวิตไปถึงความปลอดภัยของผู้คนที่อยู่ที่นั่น มันเป็นอะไรที่สะท้อนขึ้นมานะฮะคือการแข่งขันเนี่ยมันก็มีความสำคัญนั่นแหละ ในอนาคตเนี่ยมันสำคัญแต่ถ้าเอาเป็นณตอนนี้มันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญอะไรเลย เราก็ควรจะพูดถึงตรงนั้นกันมากกว่านะครับก็รวมทั้งความเห็นของ หลายๆคนนะครับที่บอกมาผมอาจจะไม่ได้ยกตัวอย่างอะไรมากมายนะครับแต่ทุกคนก็จะมีความเห็นสอดคล้องในแนวเดียวกันนั่นแหละว่า แต่ตอนนี้ก็ได้แต่คาดหวังได้แต่ภาวนานะครับให้ทุกสิ่งอย่างนี้มันจบลงด้วยดีอย่างสงบอย่างรวดเร็วในส่วนของการแข่งขันเนี่ยค่อยว่ากันอีกที อย่าเพิ่ง ไปคาดหวังอย่าเพิ่งไปอะไรมากมายในตอนนี้หมายถึงว่ารอเฝ้ารอไปก่อน นะครับแต่ยศคาปิโต้เหมือนกับจะพูดซึ้งหน่อยนะว่ามันเหมือนเป็น เงาเป็นกระจก สะท้อนมาให้เห็นใช่ไหมครับว่า โอเคละชีวิตคนเนี่ย พวกเขาต้องต่อสู้พวกเขาต้องดิ้นรนเพื่อแบบว่าให้อยู่รอดกับภาวะสงครามแบบนั้นซึ่งมันก็เปรียบเหมือนประมาณว่าการแข่งขันใน F1 นะครับที่จะต้องต่อสู้ห้ามหันกันด้วยกลยุทธ์ด้วยเทคนิคด้วยวิธีการด้วยเทคนิคทุกสิ่งอย่างเพื่อที่จะได้มาซึ่งความสำเร็จในสนามแข่งในขณะที่อีกโลกหนึ่งเนี่ยเขาก็ จะต้องอยู่รอดให้ได้ นะฮะในตรงนั้น ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันจะต้อง cancel ไปจริงๆเนี่ยจะไปไหนอาจจะมีบางคนอาจจะคิดตลกนะว่าเฮ้ยก็มาไทยสิ มาสิงคโปร์มาอะไรได้ไหม <laughs> ผมคิดว่าน่าจะยังยากอยู่นะครับผมมองดูน่าจะเป็นที่ตุรกีมากกว่านะ เพื่อนๆว่าไงฮะอาจจะไปที่อิสตันบูลหรือว่าไปตุรกีหรือเปล่าแต่ยังย้ำนะครับยังไม่มีการยืนยันแต่ประการใดนะทุกคน ยังไม่มีการยืนยันอะไรออกมาทั้งนั้น คือรอไปก่อนตามที่ทาง บอสของทาง F1 นะครับ CEO ของทาง F1 เนี่ยแกบอกมานั่นแหละนะฮะเฝ้ารอดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแล้วก็ค่อยๆประเมินไปแล้วก็อาจจะมีการ เชิญอาจจะมีการคุยกันพูดคุยกับทีมบอสของค่ายทีมต่างๆเนี่ยไปเรื่อยๆนะฮะ ทีนี้ <coughs> ถามว่ามันน่าจะส่งผลกระทบกับทีมไหนก็ชัดเจนไม่ต้องสืบฮะก็คือทีมฮาร์ส ทีมฮาร์สของนิกิต้ามาเซปินทีมฮาร์สของมิกชูมาเกอร์ครับ ทีมนี้ก็แน่นอนนะครับว่าจริงอยู่นะฮะว่าเขาอาจจะเป็นทีมงานเป็นรถเป็นอะไรจากอเมริกาก็จริงแต่อย่าลืมนะครับว่าสปอนเซอร์ต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนผสมกันระหว่างอเมริกาผสมรัสเซียไง ดังนั้นในตรงนี้ผมว่าไม่มากก็น้อยนะครับน่าจะมีผลกระทบอยู่แล้วล่ะ แต่จะเป็นผลกระทบในเรื่องไหนอย่างไรอันนี้ผมก็เองก็ไม่สามารถที่จะคาดเดาได้เหมือนกันนะครับคงจะต้องรออยู่เหมือนกันแต่ถ้าถามว่าทีมไหนน่าจะกระทบมากที่สุดก็น่าจะเป็นตรงนี้ใช่ไหมฮะทุกคน มองดูตรงนี้เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรครับลองเสนอความคิดเห็นส่วนตัวเข้ามาได้เลยนะฮะว่า อยากจะให้จัดไหม สมควรได้ให้จัดหรือเปล่า จริงๆเท่าที่ผมรู้มามันไม่ได้มีแต่ฟอร์มูล่าวันนะฮะทุกคนมันมีกีฬาหลายๆอย่างนะครับในโลกใบนี้ทั้งฟุตบอลทั้งอะไรด้วยนะฮะที่จะต้องมีความจำเป็นที่ต้องไปจัดการแข่งขันที่นั่นเนี่ย อาจจะไม่ได้ว่าไปจัดในพื้นที่ที่มัน ใกล้เขตสงครามหรืออย่างไรก็แล้วแต่ ด้วยความที่โอเคแหละนะ การทำสงครามเนี่ยมันก็จะมีทั้งแบบที่ว่า เราเห็นด้วยกับประเทศนั้นเราเห็นด้วยกับประเทศนี้อะไรก็ว่ากันไปเนี่ย ไอ้เหล่านี้มันจะไปมีผลอะไรยังไงหรือเปล่านะครับแต่ใน F1 เนี่ยตอนนี้ ก็ยังคงหยั่งเชิงกันอยู่นะครับนี่ก็คือเป็นการประชุมกัน ฮะเป็นการประชุมกันล่าสุดตามที่ผมบอกไปนะครับว่าน่าจะไม่จบแค่รอบเดียวครับประชุมครับน่าจะประเมินกันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ท่าทีของนักแข่งเองนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าในตอนนี้ นักแข่งส่วนใหญ่เองก็อาจจะยังไม่มีท่าทีที่แบบว่าดูแข็งกร้าวใส่ประเทศนั้นประเทศนี้สักเท่าไหร่อาจจะมีบางคนอาจจะแค่เซบาสเตียนเวเทลนะครับที่ผมบอกไป แต่ไม่แน่นะครับว่าพวกเขาอาจจะยกระดับความคิดเห็นยกระดับการสื่อสารออกไปก็ได้เมื่อ มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ในตรงนี้ผมเองก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปติดตามนะครับว่ามันรุนแรงมากน้อยเพียงใดอย่างไรนะครับแต่เข้าใจว่าข่าวสารมันออกมานักแข่งเขาก็เหมือนพวกเราเขาก็จะติดตามดูเรื่องราวตลอดนะครับนักแข่งก็เป็นคนธรรมดาเหมือนพวกเรามีความรู้สึกมีความคิดมีความอะไรบางทีความรุนแรงความอะไรนักแข่งหลายคนเขาก็จะต่อต้านความไม่ยุติธรรมในโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบสงครามรูปแบบอะไรยังไงก็ว่ากันต่อไปนะครับตรงนั้นเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะมีข้อคิดเห็นดีๆมาฝากผมเช่นเคยนะครับผมเองก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ตอบคอมเมนต์ในเมื่อวานเดี๋ยวจะไปไล่ตอบในพรุ่งนี้ให้แล้วกันนะครับแล้วก็คอมเมนต์ไหนที่เรียกว่า สอบถามอะไรต่างๆแล้วผมไม่ได้ตอบให้บางทีผมก็ไม่มีข้อมูลในมือบางท่านที่มีข้อมูลอยู่แล้วเนี่ยแน่นอนฮะไม่ต้องขอกันนะครับจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับคุยกันในคอมเมนต์ได้เต็มที่เป็นการ ผมนำเสนอพื้นที่ให้เพื่อนๆที่มีความรักในฟอร์มูล่าวันเนี่ยมาร่วมกันนะครับใครไม่รู้ก็ถามมาใครรู้ใครอยากแบ่งปันก็ แบ่งปันกันไปแลกเปลี่ยนกันไปผมว่านี่แหละฮะมันเป็นเสน่ห์ของช่องนี้ที่พวกเรายึดติดกันมาตั้งแต่ก่อตั้งช่องมาจนถึงตรงนี้อยู่กันแบบเพื่อนพ้องน้องพี่บรรยากาศอย่างนี้น่ารักที่สุดแล้วฮะรักษาสุขภาพด้วยนะครับทุกคนพรุ่งนี้ว่ากันใหม่สวัสดีครับ